ทุกคนเคยสงสัยไหม เวลาหายใจใส่กระจก แล้วทำไมมันถึงเป็นฝ้า เฉลย ก็เพราะลมหายใจของเรา มันมีไอน้ำไงล่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ครูจะพาพวกเรามาเป็นนักวิทยาศาสตร์จำเป็น สังเกตสิ่งรอบตัวกัน ทุกคนเคยเห็นไอน้ำในห้องน้ำตอนอาบน้ำอุ่นๆ ใช่ไหม นั่นแหละ ลมหายใจของเราก็เหมือนกัน มันอุ่นและมีความชื้น พอเราหายใจออกมา เจอลมเย็นๆ หน้ากระจก ไอน้ำในลมหายใจก็จะเปลี่ยนสถานะ กลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ เกาะอยู่บนกระจก เราเลยเห็นเป็นฝ้ายังไงล่ะ ลองนึกภาพตามนะ เหมือนเราเอาลูกโป่งน้ำไปแปะไว้บนกระจกเย็นๆ มันก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มก้อน คล้ายๆ กับฝ้าที่เกิดขึ้นนั่นแหละ วิทยาศาสตร์มันอยู่รอบตัวเราจริงๆ นะ แค่เราลองสังเกต ถ้าชอบเรื่องสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ครูด้วยนะ แล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไมฝ้าบนกระจกถึงหายไปเองได้ ลองไปหาคำตอบกันดูนะ แล้วมาเล่าให้ครูฟังบ้างล่ะ แชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆ ได้รู้ด้วยนะ จะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์จำเป็นเหมือนกันไง